สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุน้ำนะคะ หรือเพื่อนๆ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิก สู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณในช่วงของครึ่งเดือนหลังมกราคม 2565 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ภาพรวมนะคะด้วย Moonology กันก่อนนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังมกราคม 2565 ค่ะ ขอ1ใบ A win-win outcome is forecast นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เรื่องของกฎหมายนะคะ เอกสารงานราชการอะไรต่างๆนะคะ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในช่วงนี้ จะได้รับผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เป็นลักษณะของการได้ผลประโยชน์กันทั้งคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็นไปอย่างเท่าเทียมกันนะคะ การรับการให้เท่าเทียมกัน การได้ศึกษาเรียนรู้อะไรกันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวคุณและอีกฝ่ายในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของการ balance นะคะ เรื่องของ spirituality นะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของทัศนคติมุมมองความคิดอะไรต่างๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาและแฟร์ๆกับทุกๆคนนะคะ ประมาณนี้นะ ภาพรวมของชาวธาตุน้ำนะคะ เรามาดูกันที่ภาพรวมด้วยไพ่ทาโร่กันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับภาพรวมนะคะ การงานการเงินความรักของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลัง มกราคม 2565 เป็นอย่างไร มาดูกัน มาดูไพ่ ที่อยู่ใต้สำรับนะคะ Eight of Cups นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนี้นะคะ คุณจะได้เดินออกมาจากความทุกข์ความเศร้านะคะ อะไรที่มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอีกต่อไปนะคะ คุณก็จะละทิ้งสิ่งนั้นและเดินออกมานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หน้าที่การงานงานเก่าอะไรก็แล้วแต่ นะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของการปลดล็อกตัวเองนะคะ ทางด้านจิตใจนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของการที่พาตัวเองไปท่องเที่ยวเดินทาง ได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ ก็จะมีความสดใสมากขึ้นนะคะ เรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่นะคะ ใบแรกนะคะ Seven of Pentacles นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะ ทั้งในด้านการเงิน การงานนะคะ การลงแรงนะคะ Nine of Swords นะคะ Ace of Pentacles The World ค่ะ Three of Swords Queen of Cups Hierophant Knight of Swords นะคะ Two of Pentacles นะคะ ปิดท้ายด้วย Queen of Pentacles นะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ เตยคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีเรื่องของการผิดหวัง ความเสียใจนะคะ เรื่องของอะไรก็ตามที่มา กระทบจิตใจคุณค่อนข้างรุนแรงนะคะ อาจจะมีการทะเลาะนะคะ ถกเถียงนะคะ การพูดจาทำร้ายความรู้สึกนะคะ กันและกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนฝูงต่างๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของบุคคลที่3นะคะ ที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือเรื่องของกิจวัตรประจำวันอะไรของคุณเนี่ยแหละนะคะ ทำให้คุณมีเรื่องของการเสียความรู้สึกนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา เพราะอะไรนะคะ เพราะว่า อาจจะไกลห่างเรื่องของบุญกุศลนะคะ เรื่องของการใช้เมตตา การสื่อสารกันที่ดีนะคะ อาจจะขาดในเรื่องของการนั่งสมาธิสวดมนต์หรือว่าขาดประสบการณ์การใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ ในตอนนี้นะคะ ตัวคุณนะก็อยู่ในช่วงของการ ลงมือทำนะคะ ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงอนาคตของคุณนะคะ มีเรื่องของภาวะความเครียดนะคะ เรื่องการเงินเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ แต่ก็มีความกังวลใจค่อนข้างเยอะนะคะ ด้วยความที่คุณเหนื่อยกับมันมาเยอะแล้วในการลงทุนลงแรงอะไรต่างๆนะคะ แล้วคุณก็กำลังที่จะรอผลลัพธ์ของมัน ทีนี้นะคะ ก็อาจจะต้องใจเย็นมากกว่านี้หน่อยนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอมากขึ้นนะคะ มีเรื่องของความเครียดสะสมนะคะ การนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยนะคะ ตื่นกลางดึกฝันร้ายอะไรแบบนี้นะคะ ก็คุณอาจจะต้องมีในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ ก่อนนอนมากขึ้น การนั่งสมาธิ หรืออาจจะฟังในเรื่องของเพลงนะคะ บำบัดก่อนนอนก็น่าจะช่วยคุณได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการพักผ่อนเนาะ ช่วงนี้นะคะต้องมีในเรื่องของการรักษา นะคะ สภาวะจิตใจร่างกายของคุณค่อนข้างมากเลย ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางไกลระหว่างประเทศนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของสุขภาพอย่างเช่นโควิดนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องระวังตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะคะ ต้องมีในเรื่องของการ ใส่หน้ากากล้างมือนะคะ มีเรื่องของ social distancing อะไรมากขึ้นด้วยในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจากการขับขี่รถยนต์ยานพาหนะต่างๆนะคะ พยายามที่จะมีสติก่อนออกรถนะคะ ทุกครั้งนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเตยมองว่าสิ่งที่คุณโฟกัสเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความสุขส่วนตัวนะคะ ในเรื่องของการที่คุณจะต้องหันมาโฟกัสตัวเองแล้วนะคะ การทำตัวเองให้สมบูรณ์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ในบางคนบางท่านนะคะ ที่มีครอบครัวมีคนรักชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะอาจจะมีในเรื่องของฮอร์โมนนะคะ ที่ทำให้มีภาวะตึงเครียดอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของคนโสดนะคะ เตยคิดว่าช่วงนี้คุณคงโฟกัสตัวเองเป็นหลักแหละนะคะ ถ้ามีใครเข้ามาตอนนี้เตยคิดว่าคุณไม่น่าจะอยู่ในอารมณ์ที่พร้อมอะไรนะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่มีคนคุยนะคะ เตยคิดว่าต่างคนก็ต่างที่จะต้องการเวลาเป็นของตัวเอง เพราะคุณทั้งคู่ต้องการเวลาเพื่อที่จะโฟกัสในเรื่องของตัวเอง หน้าที่การงานของตัวเอง การเงินของตัวเองเป็นหลักนะคะ ก็ระวังในเรื่องของการที่ว่าไม่ค่อยได้พบได้เจอ ไม่ค่อยสื่อสารเปิดใจคุยกัน ก็อาจจะเสี่ยงที่จะทะเลาะกันในช่วงนี้นะคะ ประมาณนี้ ในช่วงของ 2 สัปดาห์สุดท้ายนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ มีโชคนะคะ ทางด้านการเงินนะคะ ใครที่รอคอยในเรื่องของผลลัพธ์ในการลงทุนลงแรงนะคะ ที่ทำมาเหน็ดเหนื่อยมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย จะมีเรื่องของโชคทางด้านการเงินเข้ามานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของที่ว่าคุณลงทุนอะไรเพิ่มเติมแล้วมันให้ผลตอบรับที่ดีกลับมานะคะหรือจะเป็นในเรื่องของการลงทุนกับตัวเองมากขึ้นในเรื่องของ การซื้อของมีค่าอย่างเช่นซื้อทองนะคะ การเล่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็เป็นเรื่องของสเต็ป ทางด้านการวางแผนชีวิตที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ดูแล้วเนี่ยในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมเนี่ยจะมีในเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีนะคะการมีน้ำอกน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะคุณจะได้รับสิ่งของมีค่านะคะจากคนที่คุณรักกัลยาณมิตรนะคะผู้มีอุปการะคุณต่างๆหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะให้ของขวัญให้ของมีค่านะคะมอบโชคให้คุณนะคะอาจจะเป็นลาภลอยก็ได้นะว่าไปนะคะ ก็อาจจะมีการขอพรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงนะคะทุกครั้งที่คุณทำบุญสวดมนต์นะคะก็อย่าลืมที่จะกรวดน้ำแผ่เมตตาให้กับตัวคุณเองคนที่คุณรักและเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะสิ่งนี้ก็จะช่วยเสริมบุญบารมีของคุณได้มากขึ้นนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเนอะอาจจะมีในเรื่องของการดูแลสุขภาพในการดื่มน้ำมากขึ้นในแต่ละวันด้วยนะคะตรงนี้ก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยใจเย็นนะคะแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตหรือในเรื่องของการเงินการลงทุนมากขึ้นนะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ความรักเนี่ยก็ระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้พูดคุยสื่อสารกันหรือมีในเรื่องของระยะทางนะคะระยะห่างในความสัมพันธ์นะคะพยายามที่จะ มองโลกในแง่บวกแล้วก็ใช้การสื่อสารนะคะที่ดีต่อกันระหว่างกันนะคะ อย่าพยายามอย่าคิดอะไรไปเองนะคะอย่าคิดในสิ่งที่เป็นปัญหาและมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะสิ่งนี้นะคะก็จะช่วยประคับประคองให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยไปได้ดียิ่งขึ้นนะคะแต่มองว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยถ้าคุณเนี่ย มีในเรื่องของการหมุนเงินการลงทุนอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้ในเรื่องของ เขาเรียกว่า skill นะคะในเรื่องของการบริหารจัดการสักนิดหนึ่งนะคะแล้วผลตอบแทนเนี่ยมันจะมาในเรื่องของความมั่นคงนะคะในเรื่องของสติปัญญาความรู้ของคุณด้วยนะคะในช่วง2สัปดาห์สุดท้ายนี้นะคะคุณจะได้เพิ่มทักษะของตัวเองในการเก็บออมในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะแล้วคุณก็จะพบว่าอุ๊ย พอสิ้นเดือนแล้วเนี่ยมีเงินเหลือในบัญชีมีเงินเหลือเก็บเยอะเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้นะคะก็จะทำให้การเงินของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะมีการต่อยอดด้วยนะคะ ถือว่าการเงินค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็มีโชคมาจากเพศหญิงจริงๆนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะเตยว่า ในช่วงของปลายเดือนนี้เนี่ยการเงินคุณจะดีมากๆทีเดียวนะ ได้รับในเรื่องของโอกาสทางด้านการเงินการงานเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการที่หัวหน้างานนะคะ โดยเฉพาะเพศหญิงนะเมตตาคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็อาจจะมีการเดี๋ยว on เดี๋ยว off นะคะ กันในบางคนบางท่านนะคะ ก็ต้องอาศัยระยะเวลานะคะ ความเข้าอกเข้าใจประนีประนอมกันนะคะ พยายามพูดคุยสื่อสารกันในสิ่งที่ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันและกันดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค เรามาดูกันที่ ในเรื่องของ Romance Angel กันบ้างดีกว่า นะคะ ขอ2ใบนะคะให้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงปักหลังเดือนมกราคม 2565 นะคะ ขออีก1ใบ Let go of control issues นะคะ Allow this situation to unfold naturally นะคะ แล้วก็ express your love นะคะ Go ahead and make the romantic gesture นะคะ อย่างที่คล้ายๆกับสิ่งที่เตยพูดไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ ในเรื่องของการควบคุมสถานการณ์นะคะ การที่จะ control อะไรบางอย่างให้เป็นไปอย่างที่คุณคาดคิดคาดหวังเนี่ย บางทีมันก็ยากเกินกำลังนะ บางสิ่งบางอย่างมันต้องปล่อยไปนะคะ สิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือการแสดงออกในความรักความรู้สึกที่มีต่อกันให้มากที่สุด เป็นกำลังใจให้กันและกันให้มากที่สุดนะคะ พูดคุยสื่อสารนะคะ เปิดอกเปิดใจคุยกันในสิ่งที่คุณรู้สึก ถ้ารักบอกรัก ถ้าคิดถึงบอกคิดถึงนะคะ อย่ามัวแต่เก็บไปคิดไปน้อยใจนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจืดชืดกันลงไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่ว่า ถ้าต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของงานของเงินความรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็พยายามที่จะปล่อยวางนะคะ ถ้าบางทีเขาเงียบไปเราก็อาจจะทักทายไปเองนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตั้งคำถามว่า เอ้ย ทำไมไม่พิมพ์หา ทำไมไม่โทรหา อะไรแบบนี้นะคะ พยายามมองโลก มองคนรักของเราในแง่ดีนะคะ ในเรื่องของ คนโสดเนี่ย เตยก็มองว่า ถ้าคุณมีโอกาสได้เรียนรู้ศึกษาอะไรใครในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นผลดีมากๆเลย และพยายามที่จะ เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ หรือเปลี่ยน ทัศนคตินะคะ ถ้าคุณเคยเจอประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะแย่มาในอดีตนะคะ ให้ทิ้งมันไปนะคะ คนคนนี้เป็นคนใหม่นะคะ เปิดรับเขานะคะ เปิดรับการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ในช่วงนี้นะสำหรับใครที่ไม่ได้พูดคุยติดต่อกับใครเลยในช่วงนี้นะคะ โสดสนิทนะคะ เตยก็คิดว่าพยายามที่จะใจดีกับตัวเองนะคะ ส่งความรักให้กับตัวเองนะคะ รักตัวเองมากๆ พยายามที่จะบอกกับตัวเองว่า ฉันคู่ควรกับความรักที่ฉัน แสวงหามานะคะ ความรักที่ดีเท่านั้นที่ฉันจะเปิดรับนะคะ พยายาม พูดในสิ่งที่ดีๆกับตัวเองนะคะ ทั้งในเรื่องการงานการเงินด้วยนะ พยายามใจดีกับตัวเองนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่จะ balance ในเรื่องของ การพักผ่อนนอนหลับอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีอารมณ์ที่ดีในแต่ละวันมากขึ้นนะคะ เรามาดูกันที่ Angel Answer กันบ้างนะคะ ขอ Angel Answer นะคะ ช่วยตอบคำถามให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกในช่วงปักหลังเดือนมกราคม โอ้ forgiveness นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยเจอความผิดหวังเสียใจนะคะ การคดโกงนะคะ การหักหลังอะไรก็แล้วแต่ให้อภัยเขาซะนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้วนะคะ เดือนนี้เดือนมกราคม 2565 แล้วนะคะ release พลังงานเก่าๆทิ้งไปซะนะคะ แล้วคุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นในปี 2565 นี้นะคะ สิ่งใดที่มันพลาดพลั้งไปแล้วนะคะ ก็ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่นะคะ อย่าใจร้ายกับตัวเองนะจ๊ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะเตยฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ทั้งในช่องทาง YouTube Facebook นะคะ TikTok แล้วก็ amarintv.com ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีชาวธาตุน้ำทุกคนทุกท่านค่ะ